ครับสวัสดีครับ ช่อง LSMSPORT นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลหลากหลายรายการที่น่าสนใจนะครับ คู่แรกเราจะไปที่บุนเดสลีกานะครับ แวร์เดอร์เบรเมนนะครับ เจอโคโลนนะครับ เวลาการแข่งขัน 02:30 นะครับ สนามเวสเซซาริโอนนะครับ ราคาเสมอแวร์เดอร์เบรเมนนะครับ ผลงานพบกันทั้งสองทีมนะครับ เป็นเบรเมนชนะโคโลญ 3-1 เบรเมนแพ้โคโลญ 0-1 เบรเมนชนะโคโลญ 1-0 โคโลญชนะเบรเมน 1-0 แล้วก็เบรเมนชนะโคโลญ 6-1 นะฮะ เป็นเบรเมนในบ้าน น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เจ้าบ้านเบรเมนนะครับของเทรนเนอร์ชาวเยอรมันนะครับโฟเรียนนะครับ หมดสิทธิ์ใช้งานนิคลาสฟูลุกนะครับ ดาวิเซนเก้นะครับ แล้วก็เฟลิกอากูที่บาดเจ็บนะครับ ส่วนลุกวิกนะครับออสกุสตินนะครับ ต้องทดสอบความฟิตนะครับ วันนี้เบรเมนมาด้วยระบบ 3-4-2-1 นะครับ เตรียมปรับทัพส่งมิลอนลาซิซ่านะครับ ออกสตาร์ทพร้อมเลโอนาร์โดบิเทนทอร์นะครับ ส่วนฟากโคโลนะครับ ทีมเยือนนะฮะเทรนเนอร์ชาวเยอรมันนะครับ มาร์คุสกิโดนะครับ ยังมีปัญหานักเตะบาดเจ็บโยฮันเฮสเตอร์นะครับ เบนโนสมิธ อองเตโอโมเดลนะครับ มาด้วยระบบ 4-1-4-1 นะครับ ยังนำทัพรับโดย เอลเยอร์ ซาคิลี่นะครับ ออนเดดูก้านะครับ เซบาสเตียน อันเดอร์สันนะครับ ราฟาเอล ซีซอสนะครับ คาดว่านะครับวันนี้เบเมียนช่วงหลังนะครับ ยังเล่นได้ดีนะครับ อยู่ในเล่นในบ้านนะครับ เข้าวิน 2 นัดรวดเลยนะครับ และก็ไม่แพ้ใครนะครับ จากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดนะครับที่ผ่านมานะฮะ ส่วนฟากโคโลนะครับ ฟอร์มระยะหลังนะครับ เล่นได้ดีขึ้นมาบ้างนะครับ หลังจากออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ด้วยความพ่ายแพ้นะฮะ3เกมแรกนะครับ และทำได้ดีสุดเพียงแค่เสมอนะครับ จาก2ใน3นัดหลังนะฮะทำให้มีเพียงแค่2แต้มเท่านั้นนะครับ จากการลงสนาม6นัดแรกนะครับ ส่วนเกมเยือนครับต้องลุ้นหนักนะครับท้ายแมตช์นี้นางนวลนะครับ เบเมนนะครับ เล่นหวังผลได้มากกว่านะครับ และคิดว่าได้เปรียบจากการเล่นในรังนะครับ ไม่น่าแพ้นะฮะ โคโลนเจ้าแพะบ้านะครับ ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คิดว่าแวร์เดอร์เบรเมนราคาเสมอเล่นเบเมนดีกว่าครับ เล่นในบ้านด้วย ขอดูราคาหน่อยฮะ เบเมน จากปปเป็นเสมอบวก10นะฮะ เสียน้ำดีกว่าครับ อยู่แวร์เดอร์เบเมนดีกว่าครับนะยอมเสียน้ำหน่อย คู่ต่อไปนะครับ เราจะข้ามฟากไปที่กันโชซีเรียอานะครับ คู่ซานซูโอโลนะครับ เจออูเดเนเซ่นะฮะ เวลาการแข่งขันนะครับ 02:45 นะครับ สนามไมเปสเตเดียมนะครับ ผลงานพบกันทั้งสองทีมครับ เป็นอูเดเนเซ่แพ้ซานซูโอโลนะครับ 1-2 นะครับซานซูโอโลเสมอ อูเดเนเซ่ 0-0 นะครับอูเดเนเซ่เสมอซานซูโอโล 1-1 นะครับอูเดเนเซ่ชนะซานซูโอโล 3-0 นะครับ ซานซูโอโลแพ้อูเดเนเซ่ 0-1 ครับ ก็เป็น สถิติที่น่าสนใจนะครับซาซูโอโลครับเจ้าถิ่นนะครับ เฮดโค้ชชาวอิตาเลียนนะครับโรเบโตเดแซมบี้นะครับยังมี list ผู้เล่นบาดเจ็บทั้งฟรานเชสโกมันยานะครับฟิลิปโปโรมันยานะครับเยเรมี่โทยานนะครับแล้วก็ลูคัส อารันลิสนะครับ ซาซูโอโลครับวันนี้จะมาด้วยระบบ 3-4-3 นะครับ มาโอเนลโคตาเตลี่นะครับเยเรมี่โบกานะครับจานมาโกเฟรารี่นะครับวลัชชิลิเซสนะครับคานยานฮานนะฮะ ฟากโอเดเซ่นะครับทีมเยือนนะครับตอนนี้จมอยู่รองบ๊วยนะครับอันดับ 19บนตารางคะแนนซีเรียอานะครับเฮดโค้ชนะครับชาวอิตาเลียนลูก้ากอตตินะฮะมีนักเตะบาดเจ็บโรนัลโด มาการโรด้านะครับมาโตยายาโลนะครับแล้วก็วันเลสนะครับวันนี้นะครับโอเดเซ่จัดทัพมาด้วยระบบ 4-3-3 นะครับยังมีโรดิโก้เดปอนนะครับสเตฟานโนโอกาก้านะครับโรเบโตเปเรล่านะครับ คาดว่านะครับซาซูโอโลนะครับฟอร์มออกซีซั่นใหม่สวยหรูนะครับเมื่อสามารถเดินหน้านะครับ เก็บชนะ 4 นัดใน 5 เกมหลังนะครับ จุดเด่นนะครับอยู่ที่เกมรุกที่เฉียบขาดดุดันนะครับและก็ไม่แพ้ใครนะครับในการลงสนาม 6 เกมแรกนะครับเกมเหย้าก็ทำได้ดีมากนะครับ อูเดเซ่ครับผลงานช่วงเปิดฤดูกาลใหม่ย่ำแย่มากนะครับแพ้ไปถึง 5 นัดในการลงสนาม 6 นัดนะครับและเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับจากการลงสนาม 6 นัดแรกนะครับอีกทั้งเกมเยือนต้องลุ้นหนักมากนะครับทำให้แมตช์นี้นะครับซาซูโอโลนะครับกำลังห้าวนะครับและคิดว่าน่าจะเก็บชัยไปได้นะครับขอรู้ราคาหน่อยฮะ ซาซูโอโลต่อครึ่งลูกนะครับราคาน้ำไหลไปที่อูเดเซ่นะครับจากซาซูโอโลต่อครึ่งครบลูกนะครับไหลลงเป็นครึ่งลูกครับก็เล่นนัดเจ้าบ้านดีกว่าครับดูจากฟอร์มนะฮะซาซูโอโลน่าสนใจกว่าครับสถิติก็ดีกว่านะครับผลงานระยะหลังก็ดีมากนะครับ คู่นี้คิดว่าอยู่เจ้าบ้านซาซูโอโลดีกว่านะครับจัดซาซูโอโลนะครับ ทีเด็ด2คู่นะครับอยู่เสมอ เบรเมนในบ้านครับปปนะครับแล้วก็ต่อซาซูโอโลนะครับครึ่งลูกนะครับวันนี้นะฮะ แนะนำเว็บดีๆนะครับ @lsmgo นะครับบริการดี 24 ชั่วโมงนะครับฝากถอนภายใน1นาทีนะครับแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ ใครเข้ามาวันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ